จะแจกเงินดิจิตอล1 มกราคม 2567 มันก็เลยไปขัดแย้งว่าคนที่แรกเกิดจนกระทั่งถึงอายุ 16 ปีนะ
อืม
เขาผิดอะไรที่ไม่ได้รับเงิน10,000 บาทแล้วก็ไปตอบคำถามว่าทำไมต้อง 16 ปีเพราะบอกว่าถ้าแจก 18 ปีอาจจะเข้าใจว่าเป็นการซื้อเสียง
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกว่าเจตนามันคือการหาเสียงมันไม่ใช่เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือการแก้ไขปัญหาถ้าแจกให้กับคนจน10,000 บาทเนี่ย ผมไม่ขัดข้องเลย นั่นหมายความว่ากรณีนี้เนี่ยนะครับเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ย ธนาคารชาติผู้ชำนาญการเนี่ยนะครับก็อยู่ระหว่างการศึกษา และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ที่ใช้คำว่าคาดว่า จะแจกเงินดิจิตอล1 มกราคม 2567 มันเป็นภาษา ขายบ้าน ขายหมู่บ้าน ขายคอนโดมิเนียมคาดว่าจะแล้วเสร็จ
เออเออเออใช่ ใช่ใช่
เดือนไหนคำว่าเห็นไหม
ใช่ใช่
คาดว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คำนี้มันจึงไม่สอดคล้องและขณะเดียวกันมันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆแต่หลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ย ที่ผมเองเนี่ยนะครับที่นั่งคัดค้านกับพี่นกเขา คุณไปแจกให้กับคนรวย ทำอะไร ทำหอกอะไร เพราะว่าเหตุผลว่าไปกระตุ้นเศรษฐกิจมันไปกระตุ้นอะไรตรงไหน คนที่ไม่มีสถานะที่ไม่ใช่คนจนเลย22 ล้านไปนั้น เขาใช้ชีวิตตามปกติ ในรัศมี4 กิโลเมตรที่คุณกำหนดนั่นแหละ
อืม
เขาก็ไปจับจ่ายใช้สอยปกติ และก็มากกว่า นะครับที่คุณให้ไปเนี่ยเฉลี่ยวันละ55 บาทเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรกับคนกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นเงินของตัวเองก็เก็บไว้ ก็ใช้เงินหลวงก่อน แล้วไปกระตุ้นอะไร แต่ที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกว่าเจตนามันคือการหาเสียง ซึ่งเป็นเจตนาที่มันไม่สุจริตใจไง
ใช่ใช่
มันไม่ใช่เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือการแก้ไขปัญหาถ้าแจกให้กับคนจน10,000 บาทเนี่ย
อืม
ผมไม่ขัดข้องเลย
อืม
วิธีการเนี่ยว่ากันแต่ว่าต้องเห็นด้วยว่าเป็นคนจน
อืม
ไม่ว่าคุณจะตีลังกาแจกหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นคนจนเราไม่ขัดข้อง
อืม
แต่คนรวยเขาดีอยู่แล้ว ที่ผมบอกว่าคุณจะไปกระตุ้นหัวใจเขาทำไม หัวใจเขาเต้นตามปกติ
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดเวลานี้ก็คือว่า อธิบายอย่างไรเนี่ยว่างูไม่พ้นคอ อธิบายเนี่ยนะครับว่าที่แจกให้กับ คนรวยอ้างรัฐธรรมนูญเรื่องความเสมอภาคความเท่าเทียม มันก็เลยไปขัดแย้งว่าคนที่แรกเกิดจนกระทั่งถึงอายุ16 ปีนะ
อืม
เขาผิดอะไรที่ไม่ได้รับเงิน10,000 บาท
อืม
ไอ้พวกนี้ไม่กินข้าวกินนมหรือไง
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงอายุ16 ปี 16 ปีจึงได้รับ แล้วก็ไปตอบคำถามว่าทำไมต้อง16 ปีเพราะบอกว่าถ้าแจก18 ปีอาจจะเข้าใจว่าเป็นการซื้อเสียง
อืม
แต่ว่าผู้มีสิทธิ์ทุกคนตั้งแต่18 ปีนะ ได้รับการแจกทุกคน คุณจะอ้างว่าอาจเอา16ไว้เป็นข้ออ้าง และก็เป็นการทอดเวลาซื้ออนาคต แต่ว่าทุกเสียงที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ย แม้กระทั่งตัวคุณเศรษฐาและบรรดาเจ้าสัวต่างๆและทั้งครม.และหัวหน้าพรรคการเมืองลูกพรรคการเมือง ไม่เว้นแม้แต่เพียงคนเดียว ที่เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราพยายามอธิบายความกันมาตั้งแต่ต้น ว่าหลักคิดอะไรต่างๆในการที่จะพาประเทศให้มันรอดนั้น จะต้องคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก เรื่องนี้วิธีการนำเสนอบนเวทีนะครับที่ธรรมศาสตร์ก็นี่เป็นนโยบายเพื่อการหาเสียงเพื่อการ นะครับนำพาไปสู่ชัยชนะการเลือกตั้ง ถ้าเอาเงินเนี่ยนะครับของพวกคุณเองเนี่ยนะครับก็อาจจะผิดกฎหมายพรรคการเมือง แต่ในกรณีนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับต้องไปแก้ไขต้องทำกฎหมายหลายฉบับที่เกี่ยวข้อง
ใช่
เอาโลกแห่งความเป็นจริงก่อน ว่านี่นะครับกว่าจะถวายสัตย์ปฏิญาณเสร็จก็ปาเข้าไปนี่นะครับรวมกระทั่งแถลงนโยบายเนี่ย ผมว่านี่นะครับกลางเดือนสิงหาก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เริ่มต้นแล้วหรือยัง ก็มีเวลาเนี่ยนะครับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา กฎหมายสองสภาเนี่ยนะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่คุณต้องทำก่อนคือพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย และนี่เนี่ยนะครับผมเองต้องเตือนและอยากจะบอกคุณว่าภาวนาเป็นตอนๆว่า ไอ้เรื่องความสำเร็จในเรื่องนี้ผมเชื่อว่าไปไม่ถึงนะ
อืม
แต่คุณต้องไปภาวนาว่าให้อยู่ถึงวันเลือกตั้ง
อืม
ถ้ารอดวันเลือกตั้งแล้ว
อืม
ให้ภาวนาต่อว่าให้อยู่ถึงวันจัดตั้งรัฐบาล
อืม
ไม่ให้โดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง ไม่ให้โดนยุบพรรค เรื่องอื่นๆก็มีแล้วจนกระทั่งถึงเรื่องนี้ ไม่ถูกดำเนินคดีทางอาญา ขอให้ภาวนาเป็นตอนๆ เพราะนี่นะครับเจตนาแม้ว่ายังไม่ได้กระทำแต่ว่าเป็นเจตนาที่ได้แสดง อย่างชัดเจนว่าจะเข้าไปกระทำ และจะเกิดความเสียหาย วันนี้เนี่ยครับบรรดาติ่งเชียร์ทั้งหลายเนี่ย คุณลองเอาสมองเนี่ยนะครับ ของคุณที่มีกันอยู่พยายามอธิบายเนี่ย คือความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพื่อจะมาเนี่ยนะครับ มาเป็นข้อกล่าวอ้างเพื่อไปกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น มันไม่ได้ ก็ในครม.ที่ทำเรื่อง30 บาททุกโรครักษาทุกโรค ก็ต้องติดคุกเรื่องราวอื่นๆมากมาย ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีมาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า ทำดีหนึ่งอย่างอีก10 อย่าง จะเป็นข้อกล่าวอ้างว่าเคยทำดีมาแล้วหนึ่งอย่าง วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน ผมไม่ได้เถียงว่าทำได้หรือไม่ได้ แต่เป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามมันควรทำหรือไม่นั่นน่ะ เพราะว่าถ้าคุณเอาเฉพาะคนจน วันนี้ก็ไม่มีใครไปยุ่งกับคุณหรอก เพียงแต่ว่ารอดักคุณว่าจะไปทำมาหากินกับเรื่องเหรียญดิจิตอลอย่างไร แต่ไม่ขัดข้อง ถ้าแจกให้เฉพาะคนจน ไอ้เรื่องการกระทำอื่นๆเนี่ยค่อยว่ากันเพราะอธิบายทีแรกนี่นะครับ ที่คนฟังเข้าใจเหมือนกัน ว่าแจก 10,000 บาทนี่นะครับ16 ปีขึ้นไปเนี่ยนะ และนี่นะครับ ให้ใช้จ่ายในรัศมี4 กิโล และก็กำหนดว่าอะไรซื้อได้อะไรซื้อไม่ได้ และนี่นะครับให้เป็นเงินดิจิตอลและให้ร้านค้าเท่านั้น ที่จะไปขึ้นเป็นเงินบาท พอซักกันมากข้าวก็ออกมาเป็นคูปองไง ซึ่งเป็นเรื่องที่ล้าหลังที่สุด คุณอธิบายเรื่องดิจิตอล แต่นี่เนี่ยนะครับท้ายที่สุดไปใช้วิธีโบราณกาล เป็นคูปองดิจิตอล ซึ่งมันไม่สอดคล้องเพราะอะไรครับเป็นการคิดที่มันมีร่องรอยที่มันเป็นปัญหา มันปราศจากนี่นะครับจิตที่มันสุจริต ลักษณะที่ดีของผู้ปกครองนั้นต้องช่วยผู้ทุกข์ยาก คนที่เขาร่ำรวยแล้วต้องเป็นนโยบายต่างหากในทางเศรษฐกิจ แต่อย่าเอาคนรวยมาผสมกับคนจนโดยอ้างเรื่องความเสมอภาค แค่หลักคิด16 ปีขึ้นไปเรื่องความเสมอภาคความเท่าเทียมจบแล้วข้อนี้มาอ้างไม่ได้ ถ้าเอาเรื่องเงื่อนไขเรื่องว่าตรงทุกคน คุณก็ไม่ทุกคน ท่วนหน้าคุณก็ไม่ท่วนหน้า เห็นไหมหลักคิดมันสวนหมด
ใช่
อ้างนี่นะครับว่าถ้าแจก18 ปีเดี๋ยวจะอ้างว่าเข้าใจผิดเป็นการซื้อเสียง
จะ
ก็เลยแจก16 ปีแต่ว่าไอ้ทุกเสียงตั้งแต่18 ปี
เออ
ได้ทุกคน
ก็ใช่ไงสัดส่วนมันไม่ได้แล้วไง
มันไม่ได้ไงแต่ว่าคนมีสิทธิเลือกตั้งได้ทุกคน
อืม เออ
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าเอาละครับอธิบายความอย่างไรก็ตาม เรื่องงบประมาณอย่างโน้นอย่างนี้นะครับจะเก็บภาษีหมุนกี่รอบ ผมจะเชื่อคุณหรือผู้เชื่อผู้ว่าธนาคารชาติอดีตผู้ว่าธนาคารชาติ เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับผมบอกว่าการบริหารวันนี้เนี่ย ไม่มีใครอิจฉาอะไรคุณ และก็ไม่ได้มีใครไปตื่นเต้น ว่าเลอเลิศประเสริฐศรีเพราะเขาเห็นปลายทางกันหมดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ไอ้ที่ชนะอยู่แล้วมันควรจะเพียงพอไหม ไอ้นโยบายต่างๆที่จะไม่กระทบต่อประเทศชาติโดยรวมเนี่ยและมันเป็นเรื่องที่โลกตีเตียนไม่ได้ นะครับซึ่งคนพุทธก็จะต้องเข้าใจว่าโลกตีเตียนมันคืออะไรเนี่ย คุณไปแจกให้เขาทำไม และคุณมีหน้ามารับเงินนี้ได้ยังไงกับคุณเศรษฐา คุณไม่รู้สึกรู้สา คุณไปรับได้ไงคุณก็บอกคุณได้นี่เห็นไหม แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดวันนี้ก็คือว่า เราต้องการบอกกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่า ประเทศเนี่ยนะครับถ้าเดินในลักษณะอย่างนี้มันจะล้มละลาย
อืม
มันอธิบายมุมใดเนี่ยนะครับมันก็ไม่ควรทั้งสิ้น และนะครับในทางข้อเท็จจริงข้อกฎหมายเนี่ย ผมเชื่อว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขาจะทำการบ้านอย่างครบถ้วน
อืม
ผมยังบอกว่าพรรคเพื่อไทยภาวนาเป็นตอนๆภาวนาแรกนะครับทบทวนอีกทีให้เดินไปถึงวันเลือกตั้ง
อืม
ภาวนาตอนที่สองให้อยู่รอดจนกระทั่งถึงวันจะตั้งรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปลายทางมันแลเห็นกันอยู่แล้ว ว่าไม่เข็ดหลาบจริงๆมีโอกาสก็ไปเปิดประตู
อืม
นะครับสร้างเงื่อนไขจนกระทั่งเนี่ยนะครับท้ายที่สุดก็ยังไปสมคบได้
อืม
พอจวนตัวเนี่ยครับก็คือต่อรองกันเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดตามลำดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมบอกกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายว่า คนที่มีสถานะที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีของทะเบียนคนจนนั้น จงมีความรักชาติบ้านเมืองเถอะ คือท่านต้องกล้า นะครับที่จะแสดงออกด้วยการปฏิเสธ และขณะเดียวกันหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบ อย่างเงียบปาก จะต้องแสดงออกกันมาว่า อะไรควรอะไรไม่ควร กฎหมายให้อะไรทำได้บ้าง และไม่อนุญาตทำอะไรได้บ้าง และที่สำคัญที่สุดนั้น คนไทยทุกคนต้องรู้ว่าเราเป็นประเทศที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว
อืม
10 กว่าจุดล้านล้านเนี่ยนะครับ มโหฬารที่สุด นี่ครัวเรือน14 จุดล้านล้านนี่นะครับไม่รู้เท่าไหร่เพิ่มตามลำดับ เราอยู่ในสถานะอันนี้ อยู่ดีๆเอาเงิน 3.2 3.3 ล้าน
อืม
เรียกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแล้วคนรวยเขาไม่ได้มีปัญหา คุณไม่ให้เขาเขาก็ไม่ได้ตายเขาก็ใช้ชีวิตอย่างผาสุก ไอ้พวกนี้บางคนกินเหล้าคืนหนึ่งมากกว่าด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ
ใช่
มันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เพราะต้องการจะหว่านที่เรียกว่า helicopter money ที่ว่าเนี่ย
อืม
มันเป็นการคิดที่ใหญ่แต่เป็นการเอาเปรียบประเทศนะผมจะบอกให้
ใช่ใช่
เอาเปรียบประชาชน คุณได้แน่นอนเรื่องผลการเลือกตั้ง ประเทศก็ชิบหายแน่นอน มันมีคนได้กับคนชิบหาย มันมีคนได้กับมีคนเสีย ประเทศเสียแต่คุณได้ และผมไม่แน่ใจว่าคุณจะอยู่ประเทศไทยจนกระทั่งวันสุดท้ายในชีวิตคุณหรือเปล่า ไม่มีอะไรการันตีเลยว่าคุณจะอยู่ประเทศไทย คุณจะฝังรกฝังร่างฝังรากเนี่ยฝังนะครับในประเทศไทย เหมือนกับคนอื่นๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมยังบอกว่าณวันนี้เนี่ยไม่ได้มีใครเห็นว่า โอ้โหยิ่งมาทักท้วงดิ้นกันไปใหญ่ มันจะดิ้นอะไรกัน ไอ้คนที่จะดิ้นสุดๆจำปากผมไว้คือคุณนะจะมาบอกให้นะ คุณจะดิ้นพรวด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 นะครับหนักกว่าคนอื่น และคุณดูจำปากผมไว้ จำปากผมไว้ นะครับที่คุยใหญ่คุยโตนี่นะครับโอ้อวดทั้งหลายเนี่ย นะครับดูเสมือนเพราะนี่ก็หลักฐานที่ดร.อานนท์มาพูดคุณก็ไม่ได้คิดเอง
อ่า
และที่สำคัญที่สุด ไอ้กองเชียร์เนี่ยนะครับคนสำคัญก็ไล่คนไปอ่านที่ไหนล่ะ ก็ ยังพูดไม่เหมือนกันแต่ละคนเลย ก็มาชี้แจงแต่ละคนลงมาทาบดูเหมือนกันหรือเปล่า มันจึงแตกต่างไปจากนโยบายอื่นๆที่เขาคิดให้เสร็จ เพียงแต่ว่าวันนี้หลักคิดเนี่ยนะครับ ผมนี่เข้าใจโดยความรู้สึกผมแล้วมันไม่สุจริตใจ คือคุณตอบคำถามไม่ได้ อย่างไรก็ตามเนี่ยถามซึ่งหน้าว่าคุณไปแจกให้คนรวยเขาทำไม มันไม่มีเหตุผล
อืม
คือถ้าประเทศนี้เนี่ยนะครับ คนรวยเนี่ยครับมันอยู่ไม่ได้แล้ว กันทั้งประเทศ54 55 ล้านคนให้ประเทศนี้จบแล้วนะ
อืมใช่
คือประเทศนี้แสดงว่ามันล้มละลายสนิทแล้ว นะครับก็คือหมายความว่าสิ้นเนื้อประดาตัวไฟไหม้บ้านนะครับน้ำท่วม
อืม
กันทั้งประเทศ จนกระทั่งว่า เจ้าสัวซีพีก็ไม่มีตังค์เหลือสักบาทแล้วนะ
อืม
ต้องได้รับเงินหมื่นเท่ากับคนเร่ร่อนอยู่ที่ถนนราชดำเนินนะ ถามว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นบ้างหรือ บ้านเมืองเวลานี้เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นเลย เราเป็นประเทศที่เป็นหนี้เป็นสิน เราเป็นประเทศที่มีความเดือดร้อน อะไรที่พอใช้หนี้ได้นี่นะครับ อย่าลืมตาอ้าปากคุณก็ ไปยกให้เขาหมดยกให้เขาหมดยกให้เขาหมดนะครับแต่ละรัฐบาลก็เรียงกันไปเรียงกันมา ผมจึงบอกว่าหลักคิดวันนี้เนี่ย ที่คณะหลอมรวมเนี่ยครับที่ชูความฝันประเทศไทยต้องมาก่อน ที่เราบอกว่าเราต้องยึดผลประโยชน์ของชาติ ว่าเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยชาติเหลืออะไรบ้าง
ใช่
ที่มันเป็นสมบัติชาติ
อืม
ไม่ว่าเนี่ยนะครับใต้ดินบนดินในน้ำอากาศ
อืม
จะต้องมากางและก็จัดให้มันถูกต้องให้มันเป็นธรรมกับประเทศชาติและประชาชน ไม่ใช่นี่นะครับมาถึงก็สู่ไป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 กันแบบนี้ คือนี่นะครับวิธีการเข้าทางการเมืองแบบนี้ นี่มันจะเป็นการต้นตอ ของเหตุของการถูกยึดอำนาจอีกรอบผมจะบอกไง
อืม
ไม่มีใครไปเปิดประตูให้ทหารได้ดีมากกว่านักการเมืองประเภทที่คิดประโยชน์ส่วนตนอีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การไม่ยึดเอาประชาชนที่เดือดร้อนเป็นตัวตั้ง นโยบายนี่นะครับหลักคิดเนี่ยนะครับคนเกิน22ล้านคนคุณก็คิดวิธีนโยบายอื่นดิคุณจะเอานโยบายคิดนะครับ1ใน62ข้อเนี่ย คุณเอาข้อนี้มาเป็นข้อหลักให้กับทุกคนได้ยังไง ถ้าคุณบอกว่าต่อไปนี้คนจะเท่าเทียมกันตามกฎหมายใครขัดข้องคุณ ไอ้นี่คนรวยคนจนมีสิทธิ์เท่ามีสิทธิ์ได้ ทั้งที่จริงในโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่เคยมีนะ
ใช่ใช่
แต่พูดได้ มันยังเป็นนามธรรม แต่กรณีเอาเงินแผ่นดินเนี่ยนะครับ ไปแจกให้กับคนรวยทั้งที่เขาไม่มีความจำเป็นไม่มีความเดือดร้อนอะไรเลย และบรรดากองเชียร์เนี่ยครับอย่าเที่ยวเสอะคิดว่านี่ฉลาดล้ำลึกคนอื่นคิดไม่ทัน เขาอายเขาไม่กล้าคิดเขาไม่น่าด้านพอที่จะคิดเนี่ย ไอ้คิดแจกเงินเป็นวิชาพื้นฐานและแจกเงินประเทศ ไอ้แจกเงินตัวเองเนี่ยนะครับเราเองก็บอกนี่นักการเมืองซื้อเสียง คนก็ด่า แต่นี่เอาเงินประเทศเอาเงินประชาชนและเราต้องไปใช้หนี้ร่วมกัน และอย่าอธิบายว่าไม่ใช่เงินกู้ ก็งบประมาณรายจ่ายประจำปีเป็นงบประมาณขาดดุล ก็งบประมาณขาดดุลเอาทำยังไง
ก็กู้
เอาตังค์คุณไปใส่ให้เหรอที่ขาดอ่ะ <laughs> เอาเงินเก็บค่าข้ามสะพานมาใส่ให้เหรอ ถามดู เพราะฉะนั้นนี่นะครับมันก็หนีไม่ออกไง มันก็เป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี และเป็นงบประมาณขาดดุล
ขาดดุล
ขาดดุลแล้วทำไมก็ต้องกู้ เห็นไหมแล้วไอ้เงิน ไอ้ 5.5 เนี่ย 5.5 7.4.5 แสนล้านมันก็อยู่ในงบประมาณรายจ่าย